ภายหลังการสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่ 2 ในปี 1945 โลกกลับไม่ได้พบกับสันติที่แท้จริงอย่างที่ทุกคนคาดหวังเอาไว้ เมื่อการปะทุของสงครามเย็นได้อุบัติขึ้นในแทบจะทันที ระหว่างสองมหาอำนาจยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต ที่ก่อนหน้านั้นเคยร่วมจับมือกันในฐานะฝ่ายสัมพันธมิตรที่โค่นล้มฝ่ายอักษะลงอย่างราบคาบในสงครามโลกครั้งที่ 2 เพียง 4 ปีหลังการทิ้งระเบิดปรมาณูลงที่ประเทศญี่ปุ่นของสหรัฐอเมริกา สหภาพโซเวียตก็ได้เดินหน้าทดลองอาวุธปรมาณูเป็นครั้งแรกในปี 1949 สหรัฐอเมริกาพุ่งเป้าโจมตีภาพลักษณ์ของโจเซฟ สตาลิน และการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ให้กลายเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่โลกต้องหวาดผวา การต่อสู้ของสงครามตัวแทนก็ทวีความรุนแรงไปทั่วทั้งโลกนับตั้งแต่นั้น Q-VOB คลิปนี้ครับ จะขอพาทุกคนไปพบกับสงครามที่เริ่มต้นจากจุดจบของสงคราม ความบาดหมางที่เริ่มต้นจากชัยชนะของฟากฝั่งเดียวกัน เมื่อมหาอำนาจโลกต้องมีแค่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น สงครามเย็นจึงได้อุบัติขึ้น และโลกหลังจากนี้จะต้องเผชิญกับเหตุการณ์สำคัญอะไรบ้าง ว่าแล้วเราก็ไปรับชมและรับฟังกันเลยครับ กับ Q-VOB หายนะใหม่ระทึกโลก อุบัติการณ์สงครามเย็น หลายเดือนก่อนที่เยอรมนีจะยอมจำนนอย่างไม่มีเงื่อนไขในสงครามโลกครั้งที่ 2 Big Three หรือ 3 ยักษ์ใหญ่มหาอำนาจสัมพันธมิตร อันได้แก่ สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร และสหภาพโซเวียต ได้พบปะหารือกันที่การประชุมยาวตา ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ปี 1945 ที่เมืองยาวตา สหภาพโซเวียต เพื่อหารือเกี่ยวกับอนาคตของเยอรมนีภายหลังพ่ายแพ้สงคราม สามมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ต้องการหลีกเลี่ยงไม่ให้สิ่งที่เคยเกิดขึ้นภายหลังสงครามโลกครั้งที่ 1ดำเนินซ้ำรอยเดิมอีก เมื่อภาวะเศรษฐกิจตกต่ำหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 ในเยอรมนีกลายเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความไม่พอใจต่อกลุ่มชาตินิยม จนนำไปสู่การพังงาดขึ้นมาเรืองอำนาจของพรรคนาซี สถานการณ์ในเยอรมนีหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นไปอย่างย่ำแย่ ชาวเยอรมันหลายล้านคนต้องไร้ที่อยู่อาศัยจากการทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งทำลายเมืองทั้งเมืองลงไปจนราบคาบ ในขณะที่ชาวเยอรมันอีกหลายล้านคนที่อาศัยอยู่ในโปแลนด์และปรัสเซียตะวันออกก็ต้องกลายเป็นผู้ลี้ภัย เมื่อสหภาพโซเวียตขับไล่พวกเขาออกจากถิ่นที่อยู่ของตนเอง เศรษฐกิจที่ตกต่ำและรัฐบาลที่อ่อนแอของเยอรมนีนำไปสู่ข้อสรุปของฝ่ายสัมพันธมิตรที่ต่างเห็นพ้องต้องกันว่าเยอรมนีจำเป็นต้องถูกยึดครองจากฝ่ายสัมพันธมิตรภายหลังสงครามยุติลง โดยก่อนหน้านี้ฝ่ายสัมพันธมิตรได้ตกลงต่อกรอบการทำงานกว้างๆเอาไว้ร่วมกันที่การประชุมยาวตา ถึงการปลดกำลังทหารเยอรมัน และการทำลายล้างระบอบนาซี เพื่อปรับเปลี่ยนเยอรมนีไปสู่การปกครองระบอบประชาธิปไตย และสร้างสันติภาพหลังสงครามหลังการล่มสลายของนาซี แต่หนึ่งสิ่งที่ฝ่ายสัมพันธมิตรไม่ได้คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นเลยก็คือการแก้ปัญหาชั่วคราวเพื่อจัดระเบียบเยอรมนีออกเป็น4เขตยึดครองซึ่งแต่ละเขตถูกปกครองโดยกองทัพสัมพันธมิตรจากสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรสหภาพโซเวียตและฝรั่งเศสจะนำไปสู่การแตกแยกของเยอรมนีในท้ายที่สุด เมื่อวันเวลาที่ล่วงเลยผ่านไปปะทุขึ้นเป็นสงครามเย็นที่กกัดกร่อนความไว้วางใจระหว่างสหภาพโซเวียตและสัมพันธมิตรตะวันตก ทำให้เขตยึดครองทั้ง4เขตนี้ได้รวมตัวกันเป็น2ชาติเยอรมันที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว ภายหลังความพ่ายแพ้ของเยอรมนีในวันที่ 7 พฤษภาคมปี 1945 สามมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ได้พบกันอีกครั้งที่การประชุมพอสดัมในเดือนกรกฎาคมปี 1945 ณ เมืองพอสดัมซึ่งเป็นเขตยึดครองของสหภาพโซเวียตในเยอรมนีเพื่อเริ่มแผนปฏิบัติการอย่างเด็ดขาดสำหรับการยึดครองเยอรมนีของฝ่ายสัมพันธมิตร แต่แทนที่จะบริหารและตรวจตราเยอรมนีเคียงข้างกัน ฝ่ายสัมพันธมิตรกลับตัดสินใจแบ่งเยอรมนีออกเป็นเขตยึดครอง4เขตที่แตกต่างกันสำหรับแต่ละประเทศสัมพันธมิตร โดยอังกฤษได้รับมอบหมายให้อยู่ในจตุภาคตะวันตกเฉียงเหนือ ฝรั่งเศสได้เข้ายึดครองทางตะวันตกเฉียงใต้ และอเมริกาได้ยึดครองทางตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากกองทัพโซเวียตได้ยึดครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของเยอรมนีตะวันออกไปก่อนแล้วสหภาพโซเวียตจึงได้รับมอบหมายให้ดูแลพื้นที่ด้านตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งรวมถึงกรุงเบอร์ลินเมืองหลวงของเยอรมนีด้วย แต่ทว่ากรุงเบอร์ลินที่โซเวียตยึดครองอยู่ก็ยังถูกแบ่งออกเป็น4ส่วนโดยที่สหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสได้เข้าดูแลพื้นที่ต่างๆของเมืองหลวงซึ่งรายล้อมไปด้วยดินแดนที่โซเวียตยึดครองเอาไว้ทั้งหมด เยอรมนีภายใต้เขตยึดครองของสหภาพโซเวียตแตกต่างไปจากอังกฤษฝรั่งเศสและอเมริกาอย่างมากตั้งแต่เริ่มต้นด้วยความเจ็บแค้นของกองทัพโซเวียตที่ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างหนักด้วยน้ำมือของพวกนาซีในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เมื่อต้องมาปฏิบัติตามคำสั่งร่วมของฝ่ายสัมพันธมิตรในการกำจัดระบอบนาซี โซเวียตจึงไม่เพียงแต่จับกุมเจ้าหน้าที่ของนาซีเท่านั้น แต่พวกเขายังถือว่าเจ้าของที่ดินรายใหญ่ในเยอรมนีทั้งหมดเป็นพวกนาซีด้วยโซเวียตจึงเข้ายึดครองที่ดินเหล่านั้นเป็นของตนเอง เช่นเดียวกับคำสั่งร่วมในการจัดการเลือกตั้งที่เสรีและเป็นประชาธิปไตยในแต่ละเขตยึดครองซึ่งหากมองแต่เพียงผิวเผินแล้วแม้ว่าโซเวียตจะอนุญาตให้มีการจัดตั้งพรรคการเมืองที่เป็นอิสระในเขตยึดครองของตน แต่ไม่นานหลังจากนั้นโซเวียตก็บังคับให้ทุกพรรครวมเข้าด้วยกันภายใต้แนวร่วมของคอมมิวนิสต์ที่ควบคุมโดยกรุงมอสโก การกระทำดังกล่าวของโซเวียตได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากกลุ่มสัมพันธมิตรตะวันตก ความแตกแยกครั้งใหญ่ที่สุดระหว่างสหภาพโซเวียตและประเทศสัมพันธมิตรอื่นๆที่เข้ายึดครองเยอรมนีนั้นก่อตัวขึ้นจากประเด็นการจ่ายเงินค่าปฏิกรรมสงครามเพื่อชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสงครามซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เศรษฐกิจเยอรมันล่มสลายหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 เนื่องจากเยอรมนีต้องจ่ายเงินหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อชดเชยตามสนธิสัญญาแวร์ซายจนกลายเป็นรากฐานก่อกำเนิดสงครามโลกครั้งที่ 2 ในเวลาต่อมา
Winston Churchill is a head of government on call because he lost the House of Commons.
สหรัฐอเมริกา อังกฤษ และฝรั่งเศสต้องการหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นซ้ำอีกแต่สหภาพโซเวียตต้องการให้เยอรมนีชดใช้ให้กับเศรษฐกิจของโซเวียตที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากกองทัพเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 จนเกิดเป็นข้อตกลงขึ้น โดยสหภาพโซเวียตตกลงที่จะแลกเปลี่ยนอาหารที่ปลูกในเขตยึดครองของตนเพื่อรับค่าชดเชยเป็นเงินสดและสินค้าสำเร็จรูปจากโรงงานเยอรมันในเขตยึดครองทางตะวันตก แต่เมื่อโซเวียตล้มเหลวในการขนส่งทางการเกษตรของตน ฝ่ายสัมพันธมิตรตะวันตกจึงได้ตัดเงินค่าปฏิกรรมสงครามที่ต้องจ่ายให้กับโซเวียตทิ้งไป ในปี 1946 ความตึงเครียดยิ่งทวีคูณเพิ่มสูงขึ้นอีกเมื่อกองกำลังทหารโซเวียตได้แผ่ขยายเข้าสร้างเครือข่ายคอมมิวนิสต์ในโรมาเนีย บัลแกเรีย ยูโกสลาเวีย และแอลเบเนีย
An iron curtain has descended across the continent.
ในเดือน มีนาคมปี 1946 วินส ตันเชอร์ชิล
I do not believe
นายกรัฐมนตรีแห่งสหราชอาณาจักรได้กล่าวสุนทรพจน์อันโด่งดังถึงภัยคุกคามของลัทธิคอมมิวนิสต์โซเวียตว่าเป็นดั่งม่านเหล็กที่แพร่ขยายไปทั่วทวีปยุโรปส่งสัญญาณถึงการเริ่มต้นของสงครามเย็น ทำให้โอกาสในการร่วมมือกันระหว่างกองกำลังยึดครองของตะวันตกและโซเวียตลดน้อยถอยลงไปอย่างรวดเร็ว
There is nothing they admire so much as strength.
สภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ลงในเขตยึดครองของสัมพันธมิตรตะวันตกทำให้ในปี 1947 สหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกาตัดสินใจรวมเขตยึดครองสองแห่งเข้าด้วยกันเพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างภูมิภาคต่างๆมากขึ้นโดยมีเป้าหมายสูงสุดคือรัฐเยอรมันตะวันตกที่เป็นหนึ่งเดียวดินแดนใหม่ขนาดใหญ่นี้ถูกเรียกว่าบิโซเนีย ในปี 1948 ฝ่ายสัมพันธมิตรตะวันตกเดินหน้าต่อด้วยการให้ความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจแก่บิโซเนียรวมถึงเขตแดนที่ฝรั่งเศสยึดครองด้วยเงินสดจากแผนมาแชลซึ่งเป็นโครงการช่วยเหลือทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาแก่ยุโรปตะวันตกเพื่อป้องกันการพังทลายและฟื้นฟูเศรษฐกิจของยุโรปตะวันตกขึ้นมาใหม่พร้อมทั้งปฏิรูปสกุลเงินไรส์มาร์กที่สูงเกินจริงของเยอรมนีแทนที่ด้วยสกุลเงินใหม่อย่างดอยช์มาร์กที่มีเสถียรภาพมากขึ้น อย่างไรก็ตามการกระทำทั้งหมดนี้ดำเนินการไปโดยไม่ได้รับความเห็นชอบจากสหภาพโซเวียต ความตึงเครียดทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อสัมพันธมิตรตะวันตกพยายามนำสกุลเงินดอยช์มาร์กเข้าไปใช้ในกรุงเบอร์ลิน สหภาพโซเวียตคว่ำบาตรสภาควบคุมฝ่ายสัมพันธมิตรและถอนตัวออกจากองค์กรปกครองของสี่ชาติมหาอำนาจในเดือนมีนาคมปี 1948 โจเซฟ สตาลิน ออกคำสั่งปิดล้อมกรุงเบอร์ลิน ซึ่งเป็นเสมือนดั่งเกาะที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวในเขตยึดครองของโซเวียต เพื่อบีบฝ่ายสัมพันธมิตรตะวันตกในเขตแดนที่พวกเขาอ่อนแอที่สุด โดยโซเวียตได้ปิดกั้นเส้นทางการขนส่ง และตัดการเข้าถึงเบอร์ลินตะวันตกทั้งหมด ทั้งทางถนน รถไฟ และทางเรือ แต่ไม่ได้รวมถึงการปิดกั้นทางอากาศ สหรัฐอเมริกา อังกฤษ และฝรั่งเศส ตอบโต้สหภาพโซเวียตด้วยการขนส่งทางอากาศเข้าสู่เบอร์ลิน ซึ่งเป็นการรณรงค์ทางอากาศนานหลายเดือน เพื่อขนส่งอาหารและเชื้อเพลิงไปยังประชาชนในเบอร์ลินตะวันตก ซึ่งท้ายที่สุดก็ทำลายการปิดล้อมของโซเวียตลงได้ในปี 1949 ต่อมาในปีเดียวกันนั้นเอง ฝรั่งเศสได้รวมเขตยึดครองของตนเข้ากับบีโซเนียอย่างเป็นทางการทำให้เกิดสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี หรือที่รู้จักกันในชื่อเยอรมนีตะวันตก ในเดือนตุลาคมปี 1949 สหภาพโซเวียตตอบโต้ด้วยการสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยเยอรมันเป็นรัฐคอมมิวนิสต์ที่รู้จักกันในชื่อเยอรมนีตะวันออก ย้อนเวลากลับไปนับตั้งแต่ช่วงเวลาก่อนการปะทุของสงครามโลกครั้งที่ 2 ในปี 1938 นักฟิสิกส์ของสหภาพโซเวียตต่างให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดกับข่าวการค้นพบนิวเคลียร์ฟิชชันในเยอรมนี และภายหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่ 2 ได้อุบัติขึ้นในปี 1939 นักฟิสิกส์ชั้นนำของสหภาพโซเวียตก็ได้พยายามจำลองการทดลองนิวเคลียร์ฟิชชันและเริ่มทำการคำนวณปฏิกิริยาลูกโซ่นิวเคลียร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นตามแบบที่ออโตฮานและฟริตซ์ สตรามันได้ทำการทดลองอยู่ในกรุงเบอร์ลิน ภายหลังจากที่เยอรมนีได้เปิดปฏิบัติการบาบารอสซาบุกเข้าสู่สหภาพโซเวียตในปี 1941 งานฟิสิกส์นิวเคลียร์ของโซเวียตก็ต้องหยุดชะงักลง นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรหลายคนถูกเรียกตัวเข้ารับการเกณฑ์ทหาร หรือได้รับมอบหมายให้ทำงานในโครงการผลิตอาวุธชนิดต่างๆ เช่นโครงการเรดาร์ แต่อย่างไรก็ตาม นักฟิสิกส์ส่วนเล็กๆ ก็ยังคงสำรวจความเป็นไปได้ของยูเรเนียมต่อไป เนื่องจากโจเซฟ สตาลินผู้นำโซเวียตล่วงรู้ถึงการเร่งก่อสร้างระเบิดปรมาณูของสหรัฐอเมริกาและเยอรมนี จนในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1943 โซเวียตก็ได้เริ่มโครงการระเบิดปรมาณูของตนเอง ซึ่งนำโดยอิกอร์ คูชาตอฟ นักฟิสิกส์ชาวโซเวียต ผู้มีบทบาทสำคัญในการจัดระเบียบและกำกับดูแลโครงการอาวุธนิวเคลียร์ของสหภาพโซเวียต เขาได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยข่าวกรองโซเวียตที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งแฝงตัวอยู่ในโครงการแมนฮัตตันของสหรัฐอเมริกา ทำให้คูชาตอฟสามารถดูแลและพัฒนาโครงการปรมาณูให้แก่สหภาพโซเวียตได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ผลงานสำคัญของเขาก็คือทำให้โซเวียตบรรลุเป้าหมายในการทดสอบระเบิดปรมาณูได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในปี 1949 โครงการปรมาณูของโซเวียตในช่วงสงครามโลกนั้น ยังถือว่าเป็นเพียงโครงการเล็กๆ เมื่อเทียบกับโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ของโครงการแมนฮัตตันที่ฝั่งสหรัฐอเมริกามี ซึ่งพวกเขามีนักฟิสิกส์แค่เพียง 20 คน และมีเจ้าหน้าที่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ที่คอยค้นคว้าปฏิกิริยาที่จำเป็นในการผลิตทั้งอาวุธปรมาณูและเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ การค้นคว้าวิธีการแยกไอโซโทปยูเรเนียม รวมถึงเพิ่งจะเริ่มสำรวจวิธีการผลิตยูเรเนียมและกราไฟต์บริสุทธิ์ให้เพียงพอเท่านั้นเอง แต่อย่างไรก็ตาม โครงการนี้ก็ดำเนินไปอย่างรวดเร็วในปี 1945 โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่โซเวียตได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทดสอบ Trinity Test ของสหรัฐอเมริกา ผ่านสายลับโซเวียตที่แฝงตัวอยู่ในโครงการแมนฮัตตัน ในการประชุมที่พอตสดัมเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 1945 ประธานาธิบดีแฮร์รี่ เอส ทรูแมนได้กล่าวลอยๆกับโจเซฟ สตาลินเกี่ยวกับโครงการระเบิดปรมาณูของสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรก ตามคำกล่าวของทรูแมนว่า เขาบอกกับสตาลินโดยไม่ได้ตั้งใจ ว่าเรามีอาวุธใหม่ที่มีพลังการทำลายล้างแบบไม่ธรรมดา แต่ทว่าผู้นำโซเวียตกลับไม่ได้แสดงความสนใจเป็นพิเศษ เพียงพูดแต่ว่าเขาดีใจที่ได้ยินมัน และหวังว่าเราจะใช้ประโยชน์จากมันกับชาวญี่ปุ่น แม้ท่าทีของผู้นำโซเวียตอาจจะดูไม่สนใจ แต่ภายหลังการประชุมที่พอตสดัมเสร็จสิ้น โจเซฟ สตาลินบอกกับที่ปรึกษาระดับสูงของเขาเป็นการส่วนตัว ให้เร่งดำเนินการในโครงการปรมาณูของโซเวียตในทันที ภายหลังการทิ้งระเบิดที่เมืองฮิโรชิมาและเมืองนางาซากิ โจเซฟ สตาลินเรียกร้องให้มีโครงการวิจัยและพัฒนาปรมาณูอย่างเต็มรูปแบบในปี 1946 ยูริ ฮาริตันได้รับการแต่งตั้งจากคูชาตอฟให้เป็นหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ของโครงการ เขาได้รับมอบหมายให้ดูแลการวิจัยปรมาณู การพัฒนา การออกแบบ และการประกอบอาวุธ รวมถึงช่วยเลือกและสร้างที่ตั้งของโรงงานลับอาวุธนิวเคลียร์ของโซเวียต ซึ่งรู้จักกันในชื่ออาซามัส 16 และมีชื่อเล่นในเชิงเย้ยหยันต่อสถานที่ตั้งโครงการปรมาณูของสหรัฐที่ลอสอาลามอสว่าลอสอาซามา วันที่ 25 ธันวาคม ปี 1946 โซเวียตสามารถทดสอบปฏิกิริยาลูกโซ่ขึ้นครั้งแรกในโครงสร้างกราไฟต์ที่คล้ายคลึงกับชิคาโกพายวันที่สหรัฐอเมริกาสามารถทดสอบได้สำเร็จในโครงการแมนฮัตตัน แม้โซเวียตต้องเผชิญกับปัญหาบางประการเกี่ยวกับการผลิตพลูโตเนียมและการแยกไอโซโทปของยูเรเนียม แต่ใน 2 ปีถัดมาในฤดูใบไม้ร่วงปี 1948 นักวิทยาศาสตร์ของโซเวียตก็สามารถทำให้เครื่องปฏิกรณ์เครื่องแรกทำงานได้เป็นที่น่าพอใจ และในวันที่ 29 สิงหาคมปี 1949 โซเวียตก็ทำการทดสอบระเบิดปรมาณูเป็นครั้งแรก โดยมีชื่อรหัสว่าเปอร์วายามอนิยาหรือ First Lightning มีการทดสอบการระเบิดนิวเคลียร์ไปทั้งหมด 456 ครั้ง ในระหว่างปี 1949 ถึงปี 1989 ซึ่งรวมถึงการเจาะหลุมใต้ดินและอุโมงค์ 340 ครั้ง และการทดสอบบนชั้นบรรยากาศ 116 ครั้ง จากการยิงทางอากาศหรือหอคอย ในเมืองเซมิพาลาตินสก์โดยในปัจจุบันเมืองแห่งนี้คือจังหวัดทางตะวันออกของประเทศคาซัคสถาน เมื่อการจารกรรมข้อมูลลับของคลาสฟุกส์ถูกค้นพบในปี 1950 หลายคนเชื่อว่าการกระทำของเขามีความสำคัญต่อการทดลองระเบิดของฝ่ายโซเวียต เมื่อคลาสฟุกส์ได้ส่งต่อข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับการออกแบบ และข้อกำหนดทางเทคนิคของระเบิดให้แก่ฝ่ายโซเวียต คณะกรรมการร่วมด้านพลังงานปรมาณูของรัฐสภาสหรัฐก็สรุปว่าคลาสฟุกส์คือคนที่มีอิทธิพลต่อความปลอดภัยของผู้คนจำนวนมาก และเขาได้สร้างความเสียหายแก่สหรัฐอเมริกามากกว่าสายลับโซเวียตคนอื่นๆ ไม่เพียงแต่ต่อประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงต่อประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ได้มีการถกเถียงกันมากมายเกี่ยวกับบทบาทของการจารกรรม ในโครงการปรมาณูของสหภาพโซเวียต ที่ชี้ให้เห็นว่าการสอดแนมของฝ่ายโซเวียตอาจส่งผลลัพธ์ให้สหภาพโซเวียต สามารถพัฒนาระเบิดปรมาณูของตนเองได้เร็วขึ้น 6 เดือนถึง 2 ปีเลยทีเดียว นอกเหนือจากการวิจัยและพัฒนาอาวุธฟิชชันระหว่างโครงการแมนฮัตตันแล้ว งานทางทฤษฎีเกี่ยวกับระเบิดไฮโดรเจนของสหรัฐอเมริกาก็เริ่มขึ้นเช่นกัน โดยมีแนวคิดริเริ่มจากนักวิทยาศาสตร์ของสหรัฐอเมริกามานับตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่ 20 โดยระเบิดไฮโดรเจนเป็นระเบิดที่ใช้ปฏิกิริยาทางนิวเคลียร์ทั้งแบบฟิชชันและแบบฟิวชัน โดยใช้ปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบฟิชชันเป็นตัวเริ่มต้น ซึ่งใช้ระเบิดนิวเคลียร์เป็นแกนกลาง และใช้ลิเธียมหุ้มไว้ข้างนอก เมื่อนิวเคลียร์เกิดการระเบิด รังสีจะเปลี่ยนลิเธียมเป็นไฮโดรเจน แล้วไฮโดรเจนจะรวมตัวกันกลายเป็นฮีเลียม และเกิดการระเบิดรุนแรงขึ้นอีกหลายร้อยเท่า การทดสอบระเบิดไฮโดรเจนชุดแรกโดยสหรัฐอเมริกา เกิดขึ้นในวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 1952 ภายใต้รหัสปฏิบัติการที่มีชื่อว่าปฏิบัติการไอวีบนเกาะเอลยูเกเลบเกาะเล็กๆในหมู่เกาะมาแชลของมหาสมุทรแปซิฟิก การระเบิดนี้มีชื่อเล่นว่าไมค์ช็อตที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก มันให้พลังงานเทียบเท่ากับระเบิด TNT 10 เมกะตัน ซึ่งรุนแรงและใหญ่กว่าระเบิดปรมาณูที่ปล่อยลงสู่เมืองฮิโรชิมาของญี่ปุ่น เมื่อเดือนสิงหาคมปี 1945 ถึงเกือบ 500 เท่า แม้ว่าการทดสอบจะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม แต่อุปกรณ์การทำงานต่างๆของไมค์ช็อตก็ยังคงห่างไกลจากการเป็นอาวุธที่ใช้งานได้จริง เชื้อเพลิงที่ประกอบด้วยดิวเทเรียมเหลว ซึ่งเป็นสารที่ต้องทำให้เย็นลงจนถึงอุณหภูมิต่ำกว่า-250 องศาเซลเซียส เพื่อให้กลายเป็นของเหลว นั่นหมายความว่าระเบิดต้องใช้อุปกรณ์ทำความเย็นที่ซับซ้อน เพื่อรักษาเชื้อเพลิงให้อยู่ในสภาพเดิมก่อนที่จะเกิดการระเบิด ไม่นานหลังจากที่สหรัฐเปิดตัวโครงการระเบิดไฮโดรเจน สหภาพโซเวียตก็ดำเนินรอยตามและเริ่มโครงการระเบิดไฮโดรเจนของตนเองในทันที สงครามเย็นได้กลายเป็นศูนย์กลางทางการเมืองโลกในช่วงครึ่งศตวรรษที่ 20 ซึ่งนอกจากจะส่งผลกระทบต่อประเทศมหาอำนาจแล้ว สงครามเย็นยังก่อให้เกิดการแบ่งแยกภายในประชาคมยุโรป ทั้งยังส่งผลกระทบไปยังประเทศในโลกที่ 3 และประเทศในอาณานิคมของจักรวรรดิ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเศรษฐกิจที่เป็นไปอย่างกว้างขวาง สงครามเย็นนำไปสู่การแบ่งแยกเกาหลีออกเป็นสองฝั่ง จนทำให้เกิดสงครามเกาหลีขึ้นในระหว่างปี 1950 ถึงปี 1953 ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตของทั้งสองฝ่ายไปกว่า 2,500,000 คน และยังนำไปสู่การแบ่งแยกเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ขึ้น จนกระทั่งสงครามเวียดนามเกิดขึ้นในระหว่างปี 1955 ถึงปี 1975 ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปทั้งหมดมากกว่า 3 ล้านคน สงครามเย็นยังนำไปสู่การแข่งขันทางด้านอวกาศของสองมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ ระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียต เพื่อบรรลุความก้าวหน้าด้านการสำรวจอวกาศในช่วงสงครามเย็น การแข่งขันทางด้านอวกาศนี้มีที่มาจากการพัฒนาขีปนาวุธนิวเคลียร์ของทั้งสองชาติ และการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อความมั่นคงแห่งชาติ รวมถึงการโฆษณาชวนเชื่อถึงอุดมการณ์ที่แตกต่างกันของทั้งสองประเทศ การแข่งขันด้านอวกาศนำไปสู่การคิดค้นดาวเทียม ยานสำรวจอวกาศ และการบินอวกาศของมนุษย์ในวงโคจรต่ำของโลก รวมไปถึงการสำรวจดวงจันทร์ และทั้งหมดนี้ครับ ก็คือหายนะใหม่ระทึกโลก อุบัติการณ์สงครามเย็น ที่ Q-VOB ได้สืบเสาะเรื่องราวมาให้แฟนๆได้รับชมและรับฟังกันนะครับ เรื่องราวของสงครามเย็นจะมีให้ชมต่ออีกอย่างแน่นอนใน EP ต่อๆไปนะครับ รับรองว่าทั้งสนุกและได้สาระความรู้จุใจอย่างแน่นอนในแบบฉบับของ Q-VOB อย่าลืมคอยติดตามกันให้ได้นะครับ หวังว่าเรื่องราวของสงครามเย็นในคลิปนี้จะช่วยเติมเต็มสาระความรู้ความสนุก และคงจะถูกใจเพื่อนๆทุกคนบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการกดไลค์ กดแชร์ส่งต่อ กดปุ่ม Super Thanks และร่วมสมัครสมาชิก Q-VOB Club เพื่อเป็นกำลังใจสำคัญในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งได้รับชม Q-VOB เป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนการมาของคลิปใหม่ๆเอาไว้ด้วยนะครับ อยากให้ Q-VOB นำเสนอเรื่องอะไรอีกในคลิปต่อๆไป พิมพ์ขอกันเข้ามาทางช่องคอมเมนต์ได้เลย แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ